2. ทุติยวรรค หมวดที่สอง 1. กัปปะสหัสสูตร ว่าด้วยเหตุที่ทำให้ระลึกได้ตั้งพันกัป สมัยหนึ่งท่านพระอนุรุทธะอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถี ครั้งนั้นภิกษุจำนวนมากเข้าไปหาท่านพระอนุรุทธะถึงที่อยู่ ได้สนทนาปราศัยพอเป็นที่บันเทิงใจ พอเป็นที่ระลึกถึงกันแล้ว ละถึง เรียนถามท่านพระอนุรุทธะดังนี้ว่า ท่านอนุรุทธะได้ถึงความเป็นผู้มีอภิญญามาก เพราะธรรมเหล่าไหนที่ท่านอนุรุทธะเจริญทำให้มากแล้ว ท่านพระอนุรุทธะตอบว่า ผู้มีอายุทั้งหลาย ผมได้ถึงความเป็นผู้มีอภิญญามากเพราะสติปัฏฐานสี่ประการที่ผมเจริญทำให้มากแล้ว สติปัฏฐานสี่ประการอะไรบ้าง คือผม 1. พิจารณาเห็นกายในกายอยู่ ละถึง 2. พิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลาย 3. พิจารณาเห็นจิตในจิต 4. พิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายอยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกได้ ผู้มีอายุทั้งหลาย ผมได้ถึงความเป็นผู้มีอภิญญามาก เพราะสติปัฏฐานสี่ประการนี้ที่ผมเจริญทำให้มากแล้ว อันหนึ่ง ผมระลึกได้ตั้งพันกัป เพราะสติปัฏฐานสี่ประการนี้ที่ผมเจริญทำให้มากแล้ว กัปปะสหัสสูตรที่หนึ่งจบ 2. อิทธิวิทสูตร ว่าด้วยเหตุที่ทำให้แสดงฤทธิ์ได้หลายอย่าง ท่านพระอนุรุทธะกล่าวว่า ผู้มีอายุทั้งหลาย อันหนึ่งผมแสดงฤทธิ์ได้หลายอย่างคือคนเดียวแสดงเป็นหลายคนก็ได้ ละถึงใช้อำนาจทางกายไปจนถึงพรหมโลกก็ได้ก็เพราะสติปัฏฐานสี่ประการนี้ที่ผมเจริญทำให้มากแล้ว อิทธิวิทสูตรที่สองจบ 3. ทิพโสตสูตร ว่าด้วยเหตุที่ทำให้มีหูทิพย์ ผู้มีอายุทั้งหลาย อันหนึ่งผมได้ยินเสียงสองชนิดคือเสียงทิพย์และเสียงมนุษย์ทั้งที่อยู่ไกลและใกล้ด้วยหูทิพย์อันบริสุทธิ์เหนือมนุษย์ ก็เพราะสติปัฏฐานสี่ประการนี้ที่ผมเจริญทำให้มากแล้ว ทิพโสตสูตรที่3จบ 4. เจโตปริยสูตร ว่าด้วยเหตุที่ทำให้ได้เจโตปริยญาณ ผู้มีอายุทั้งหลาย อันหนึ่งผมกำหนดรู้ใจของสัตว์เหล่าอื่นของบุคคลเหล่าอื่นได้ด้วยใจ คือจิตมีราคะก็รู้ว่าจิตมีราคะ ละถึง จิตยังไม่หลุดพ้นก็รู้ว่าจิตยังไม่หลุดพ้น ก็เพราะสติปัฏฐานสี่ประการนี้ที่ผมเจริญทำให้มากแล้ว เจโตปริยสูตรที่4จบ 5. ฐานสูตร ว่าด้วยเหตุที่ทำให้รู้ชัดฐานะและอฐานะ ผู้มีอายุทั้งหลาย อันหนึ่งผมรู้ชัดฐานะโดยเป็นฐานะ และอฐานะโดยเป็นอฐานะตามความเป็นจริง ก็เพราะสติปัฏฐานสี่ประการนี้ที่ผมเจริญทำให้มากแล้ว ฐานะสูตรที่5จบ 6. กัมมสมาทานสูตร ว่าด้วยเหตุที่ทำให้รู้ชัดวิบากแห่งการยึดถือกรรม ผู้มีอายุทั้งหลาย อันหนึ่งผมรู้ชัดวิบากแห่งการยึดถือกรรมทั้งที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบันโดยฐานะโดยเหตุตามความเป็นจริง ก็เพราะสติปัฏฐานสี่ประการนี้ที่ผมเจริญทำให้มากแล้ว กัมมสมาทานสูตรที่6จบ 7. สัพพัทธคามินีสูตร ว่าด้วยเหตุที่ทำให้รู้ชัดปฏิปทาที่ให้ถึงภูมิทั้งปวง ผู้มีอายุทั้งหลาย อันหนึ่งผมรู้ชัดปฏิปทาที่ให้ถึงภูมิทั้งปวงตามความเป็นจริง ก็เพราะสติปัฏฐานสี่ประการนี้ที่ผมเจริญทำให้มากแล้ว สัพพัทธคามินีสูตรที่7จบ 8. นานาธาตุสูตร ว่าด้วยเหตุที่ทำให้รู้ชัดโลกที่มีธาตุแตกต่างกัน ผู้มีอายุทั้งหลาย อันหนึ่งผมรู้ชัดโลกที่มีธาตุหลายชนิดและมีธาตุแตกต่างกันตามความเป็นจริง ก็เพราะสติปัฏฐานสี่ประการนี้ที่ผมเจริญทำให้มากแล้ว นานาธาตุสูตรที่8จบ 9. นานาทิมุตติสูตร ว่าด้วยเหตุที่ทำให้รู้ชัดหมู่สัตว์ที่มีอัธยาศัยต่างกัน ผู้มีอายุทั้งหลาย อันหนึ่งผมรู้ชัดว่าหมู่สัตว์มีอัธยาศัยต่างกันตามความเป็นจริง ก็เพราะสติปัฏฐานสี่ประการนี้ที่ผมเจริญทำให้มากแล้ว นานาทิมุตติสูตรที่9จบ 10. อินทรียปโรปริยตสูตร ว่าด้วยเหตุที่ทำให้รู้ชัดความแก่อ่อนแห่งอินทรีย์ ผู้มีอายุทั้งหลาย อันหนึ่งผมรู้ชัดว่าสัตว์เหล่าอื่นและบุคคลเหล่าอื่นมีอินทรีย์แก่กล้าและอินทรีย์อ่อนตามความเป็นจริง ก็เพราะสติปัฏฐานสี่ประการนี้ที่ผมเจริญทำให้มากแล้ว อินทรียปโรปริยตสูตรที่10จบ 11. ชานาทิสูตร ว่าด้วยเหตุที่ทำให้รู้ชัดความเศร้าหมองแห่งฌานเป็นต้น ผู้มีอายุทั้งหลาย อันหนึ่งผมรู้ชัดความเศร้าหมองความผ่องแผ้วแห่งฌานวิโมกข์สมาธิและสมาบัติ และการออกจากฌานวิโมกข์สมาธิและสมาบัติตามความเป็นจริง ก็เพราะสติปัฏฐานสี่ประการนี้ที่ผมเจริญทำให้มากแล้ว ชานาทิสูตรที่11จบ 12. ปุเพนิวาสสูตร ว่าด้วยเหตุที่ทำให้ระลึกชาติก่อนได้ ผู้มีอายุทั้งหลาย อันหนึ่งผมระลึกชาติก่อนได้หลายชาติคือหนึ่งชาติบ้างสองชาติบ้าง ละถึงผมระลึกชาติก่อนได้หลายชาติพร้อมทั้งลักษณะทั่วไปและชีวประวัติอย่างนี้ ก็เพราะสติปัฏฐานสี่ประการนี้ที่ผมเจริญทำให้มากแล้ว ปุเพนิวาสสูตรที่12จบ 13. ทิพจักขุสูตร ว่าด้วยเหตุที่ทำให้มีตาทิพย์ ผู้มีอายุทั้งหลาย อันหนึ่งผมเห็นหมู่สัตว์ผู้กำลังจุติตายและกำลังอุบัติเกิดด้วยตาทิพย์อันบริสุทธิ์เหนือมนุษย์ ละถึง รู้สัตว์ทั้งหลายผู้เป็นไปตามอำนาจกรรม ละถึงด้วยตาทิพย์อันบริสุทธิ์เหนือมนุษย์อย่างนี้ก็เพราะสติปัฏฐานสี่ประการนี้ที่ผมเจริญทำให้มากแล้ว ทิพจักขุสูตรที่13จบ 14. อาสวัคยสูตร ว่าด้วยเหตุที่ทำให้สิ้นอาสวะ ผู้มีอายุทั้งหลาย อันหนึ่งผมรู้แจ้งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันไม่มีอาสวะเพราะอาสวะสิ้นไปด้วยปัญญาอันยิ่งเองเข้าถึงอยู่ในปัจจุบัน ก็เพราะสติปัฏฐานสี่ประการนี้ที่ผมเจริญทำให้มากแล้ว อาสวัคยสูตรที่14จบ ทุติยวรรคที่2จบ รวมพระสูตรที่มีในวรรคนี้คือ 1. กัปปะสหัสสูตร 2. อิทธิวิทสูตร 3. ทิพโสตสูตร 4. เจโตปริยสูตร 5. ทานสูตร 6. กัมมสมาทานสูตร 7. สัพพัทธคามินีสูตร 8. นานาธาตุสูตร 9. นานาธิมุติสูตร 10. อินทรียปโรปริยตสูตร 11. ชานาทิสูตร 12. ปุเพนิวาสสูตร 13. ทิพจักขุสูตร 14. อาสวัคยสูตร อนุรุทธสังยุตที่8จบ